หลุมดำเกิดจากอะไรคลิปนี้มีคำตอบโอ้ FBI open up! โอ้อัศวินบุรพาเพโชสตูดิโอฟับ Goodbye สวัสดีครับ ผมคืออัศวินบุรพาเพชอสตูดิโอครับผม วันนี้เนี่ย ผมจะมาทำคอนเทนต์ที่ชื่อว่ารายการ ทฤษฎีสุดประหลาด นะครับผม แล้ววันนี้เนี่ย พวกเราก็จะมาทำ เรื่องราวต่อจากทฤษฎีครั้งก่อนที่ผมทำไปนะครับ ก็คือทฤษฎีการเกิดโลกใช่ไหมแต่ครั้งเนี้ย ในจักรวาลของเราเนี่ย มีหลายทฤษฎีที่ผม น่าทำมากครับผมโดยเฉพาะทฤษฎีเรื่องนี้เลยครับ ทุกคนคงรู้จักสิ่งที่เรียกว่าจุดศูนย์กลางของจักรวาลไหมครับ หรือชื่อที่เรารู้จักกันในนามก็ หลุมดำไงล่ะหลุมดำแบบหลุมดำดำไหมล่ะดำไหมเห็นไหมหน้ากูดำ ครับผมนั่นแหละครับผมหลุมดำเนี่ยคือจุดศูนย์กลางของจักรวาลแล้วเหมือน มึงเคยเห็นนี่ไหม เป็นตัวเขมือบอะอะไรมานั่นนะ จองเขมือบอะไรมาเนี้ยแบบ มึงเป็นจุดศูนย์กลางแล้วก็มีทุกอย่างเนี่ยมันต้องมาลุมร้องที่มึงคนเดียวอะเข้าใจเปล่าเรียกความหมายง่ายๆนะที่ผมอธิบายให้คุณเข้าใจนะครับก็นั่นแหละครับหลุมดำคือ สิ่งที่สามารถ ดูดทุกอย่างได้ไม่ว่าจะเป็น สิ่งที่เรียกว่า ท้องฟ้าก็ดูดได้หมดอะทั้งจักรวาลครับผม ดูดได้หมดครับผม หลุมดำเนี่ย สามารถเกิดได้หลายรูปแบบครับผมเกิดได้ทุกที่ครับผม แล้วแต่ มันจะมีตัวที่มันทำให้มันเกิดขึ้นนะครับผมซึ่งเหมือนว่าทฤษฎีหลุมดำเนี่ยครับผม ทุกคนคิดว่า ทำไมเนี่ยหลุมดำเนี่ย มันถึงสามารถดูด ทุกอย่างเข้าไปได้นะครับแล้วหลุมดำเนี่ย ทำไม ถึงมันอันตราย คนหลายคนคิดไหมว่าหลุมดำเนี่ย สิ่งที่มันเป็นแบบจุดศูนย์กลางจักรวาลที่ดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปใช่ไหมนี่คือหน้าที่ของมันนะครับผม ซึ่งมันน่ากลัวตรงที่ว่ามันสามารถดูดทุกอย่างได้ไง ดูดได้เฉพาะได้ทุกอย่างเลยก็ว่าได้ครับผม ดูดจักรวาลเข้าไปได้ครับผม ซึ่งมันน่ากลัวมากนะเว้ยถ้าหลุมดำเนี่ย เกิดทุกที่บนโลกนะครับผมเกิดแบล็คโฮลทุกที่บนโลกของเราเนี่ยครับผมว่ามันนั่นคือวันสิ้นโลกครับผม คนนั่นคือวันสิ้นโลกของพวกเรานะครับ ทุกคนวู้ นะครับผมนั่นแหละครับผม หลุมดำก็คือสิ่งที่สามารถ เป็นจุดจบของโลกอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ แต่จะว่าไปแล้วก็มันไม่มีขอบเขตการทำลายล้างครับผม ซึ่งบอกเลยว่าหลุมดำเนี่ย จะหยุดมันก็หยุดไม่ได้ครับผมเพราะหลุมดำเนี่ย มันไม่มีสวิตช์ปิดแล้วก็มีสวิตช์เปิดนะครับผม มีแค่การทำลายล้างของมันนะครับ ที่มันเป็นรัศมีวงกว้างนะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรมานี้นะผมเลย นั่นแหละครับผมนั่นคือความอันตรายของมันนะผม สรุปสั้นๆนะครับผม มันอันตรายตรงที่ว่าสามารถดูดจักรวาลเข้าไปได้นั่นแหละ ดูดจักรวาลเข้าไปได้แม่งโคตรอันตรายเลยเว้ย อันตรายที่ผายเลยแหละ มันอันตรายจริงๆ กูบอกแล้วมันอันตรายมาก แล้วก็อีกข้อนึงครับผม หลุมดำเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไง อันนี้เดี๋ยวผมขึ้นให้ดีกว่าว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรครับผมนี่ อันนี้มีข้อมูลจากวิกิพีเดียนะครับผมซึ่งถ้าใครอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ เชี่ยผมกู ไม่ตรงตายนะนี่มันทรงเหี้ยแล้วนะ กูคิดว่าสนามหญ้านี่ก็ใช่ไหม นั่นแหละครับผม
A few minutes later.
ครับผมได้ข้อมูลมาแล้วผม หลุมดำเนี่ยผมเป็นซากที่สิ้นสลายของดาวฤกษ์ครับผมดาวฤกษ์ก็คือดาวที่มีแสงในตัวเองครับผมซึ่งมันหมดอายุขัยไงแล้วมันก็ตายไปครับผมจนเกิดสิ่งที่เรียกว่าหลุมดำขึ้นมาครับผม แล้วก็ สสารที่เคยประกอบการเป็นดาวนั้นและถูกอัดตัว ด้วยแรงดึงดูดของตนเองจนเหลือเป็นเพียงมวลหนาแน่นที่มีขนาดเล็กยิ่งกว่า นิวเคลียสอีกครับผมแล้วก็ ของอะตอมเดียวซึ่งเรียกว่าภาวะเอกฐานนะครับผม นั่นแหละครับผม หลุมดำเนี่ยมันเกิดจากดาวฤกษ์ครับผมที่ตายไปแล้วนะ มันตายแล้วมันดับไปแล้วผมแล้วก็ทุกคนครับหลุมดำเนี่ยมัน คือถ้า มันเกิด บนโลก มันจะอันตรายมากครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่ส่งผลอะไรกับเราหรอกครับเพราะว่าเรามันไม่ได้อยู่ใกล้กับมันนะครับ เว้นแต่ว่า ดวงอาทิตย์ครับผม จะดับแล้วก็กลายเป็นหลุมดำขึ้นมาครับผม แล้วก็ทำกับ ในระบบสุริยะของเรานะครับผมจนไม่เหลืออะไรเลยครับผม นั่นก็เป็นจุดจบของโลกอีกอย่างนึงเลยครับผมก็คือหลุมดำเนี่ยสามารถ ทำลายล้างสิ่งใหญ่ที่ขวางหน้าก็ได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นดาวเคราะห์ดาวอะไรต่างๆก็ได้นะครับผม นั่นแหละครับผม ก็ต้องรอจนกว่า ดวงอาทิตย์ครับผมจะดับอายุขัยแล้วก็ระเบิด นั่นก็คือจุดจบของโลกครับผม ซึ่งอันนี้ก็ไม่สามารถบอกเลยว่ามันจะเกิดขึ้นมาแต่ถ้ามันดับไปแล้วก็ ถ้ามันไม่ระเบิดแต่ถ้ามันดับนะครับผม หลุมดำก็จะเกิดขึ้นนะผม ยังไงก็เลวร้ายอยู่ดีครับผมทั้งสองอย่างนี้ก็ ยังไงก็ตายอยู่ดีอ่ะ ตายวันนี้เลย ก็ภาวนาให้วันนั้นไม่มาถึงนะผม มีแค่เราแค่ใช้ชีวิตให้วันนี้ครับผมให้คุ้มค่าสุดก็พอแล้วนี่คำคมจาก คุณลุงไงน่ะคุณลุงเพชร เป็นไงล่ะ ต้นครับ สรุปครับผมว่าหลุมดำครับผม มันน่ากลัวไง มันน่ากลัวตรงที่ว่าสามารถดูด สิ่งมีชีวิตและดาวเคราะห์ ทุกที่ได้ครับผมแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น ก็นั่นแหละครับ หลุมดำนะครับแค่นี้แหละ นั่นแหละ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยดูลงไปละเฮ้ยไม่ได้ ลงไปไงดีวะ เฮ้ย